กลับมารับชมข่าวการเมืองครับเนชั่นวิเคราะห์เจาะ 400 เขตทั่วประเทศเพื่อไทยยืนหนึ่งกวาด 194 ที่นั่ง เนชั่นวิเคราะห์เจาะสนามเลือกตั้ง 400 เขตทั่วประเทศเพื่อไทยยืนหนึ่งกวาด 194 ที่นั่งแลนสไลด์อีสานเหนือภูมิใจไทยรองแชมป์ซิล 58 ที่นั่งประชาธิปัตย์ตามติด 54 ที่นั่งก้าวไกลเข้าวิน 25 ที่นั่งพลังประชารัฐคว้า 26 ที่นั่งรวมไทยสร้างชาติแค่ 21 ที่นั่ง เครือเนชั่นจัดทำการวิเคราะห์ผลเลือกตั้งโดยมอบหมายให้ผู้สื่อข่าวระดับภูมิภาคทั้ง 77 จังหวัดรวบรวมข้อมูลแนวโน้มผลการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 66 ที่กำลังจะถึง 400 เขตเลือกตั้งเพื่อประเมินภาพรวมของแต่ละพรรคการเมืองโดยกองบรรณาธิการระดับภูมิภาคเป็นฝ่ายรวบรวมข้อมูลก่อนจะส่งให้กองบรรณาธิการส่วนกลางร่วมประเมินแนวโน้มของผลการเลือกตั้งซึ่งมีผลสรุปดังนี้ภาพรวมทั้งประเทศ 400 ที่นั่งพรรคเพื่อไทยมีแนวโน้มชนะ 194 ที่นั่งช่วงชิง 84 ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์มีแนวโน้มชนะ 54 ที่นั่งช่วงชิง 24 ที่นั่งพรรครวมไทยสร้างชาติมีแนวโน้มชนะ 21 ที่นั่งช่วงชิง 22 ที่นั่งพรรคพลังประชารัฐมีแนวโน้มชนะ 26 ที่นั่งช่วงชิง 38 ที่นั่งพรรคภูมิใจไทยมีแนวโน้มชนะ 58 ที่นั่งช่วงชิง 44 ที่นั่ง พรรคก้าวไกลมีแนวโน้มชนะ 25 ที่นั่งช่วงชิง 22 ที่นั่งพรรคชาติไทยพัฒนามีแนวโน้มชนะ 9 ที่นั่งช่วงชิง 3 ที่นั่งพรรคประชาชาติมีแนวโน้มชนะ 6 ที่นั่งช่วงชิง 4 ที่นั่งพรรคชาติพัฒนากล้ามีแนวโน้มชนะ 4 ที่นั่งช่วงชิง 2 ที่นั่งพรรคไทยสร้างไทยมีแนวโน้มชนะ 3 ที่นั่งช่วงชิง 4 ที่นั่งสำหรับแนวโน้มผลการเลือกตั้งรายภาคภาคกลางตะวันตก 77 ที่นั่งพรรคเพื่อไทยมีแนวโน้มชนะ 30 ที่นั่งช่วงชิง 32 ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์มีแนวโน้มชนะ 4 ที่นั่งช่วงชิง 5 ที่นั่งพรรครวมไทยสร้างชาติมีแนวโน้มชนะ 5 ที่นั่งช่วงชิง 5 ที่นั่งพรรคพลังประชารัฐมีแนวโน้มชนะ 7 ที่นั่งช่วงชิง 9 ที่นั่งพรรคภูมิใจไทยมีแนวโน้มชนะ 19 ที่นั่งช่วงชิง 9 ที่นั่งพรรคก้าวไกลมีแนวโน้มชนะ 4 ที่นั่งช่วงชิง 2 ที่นั่งพรรคชาติไทยพัฒนามีแนวโน้มชนะ 8 ที่นั่งช่วงชิง 1 ที่นั่ง ภาคตะวันออก 29 ที่นั่งพรรคเพื่อไทยมีแนวโน้มชนะ 11 ที่นั่งช่วงชิง 6 ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์มีแนวโน้มชนะ 3 ที่นั่งช่วงชิง 2 ที่นั่งพรรครวมไทยสร้างชาติมีแนวโน้มชนะ 3 ที่นั่งช่วงชิง 3 ที่นั่งพรรคพลังประชารัฐมีแนวโน้มชนะ 3 ที่นั่งช่วงชิง 3 ที่นั่งพรรคภูมิใจไทยมีแนวโน้มชนะ 3 ที่นั่งช่วงชิง 2 ที่นั่งพรรคก้าวไกลมีแนวโน้มชนะ 6 ที่นั่งช่วงชิง 3 ที่นั่ง ทางด้านภาคเหนือ 68 ที่นั่งพรรคเพื่อไทยมีแนวโน้มชนะ 39 ที่นั่งช่วงชิง 9 ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์มีแนวโน้มชนะ 4 ที่นั่งพรรครวมไทยสร้างชาติมีแนวโน้มชนะ 4 ที่นั่งช่วงชิง 2 ที่นั่งพรรคพลังประชารัฐมีแนวโน้มชนะ 11 ที่นั่งช่วงชิง 3 ที่นั่งพรรคภูมิใจไทยมีแนวโน้มชนะ 6 ที่นั่งช่วงชิง 2 ที่นั่งพรรคก้าวไกลมีแนวโน้มชนะ 4 ที่นั่งช่วงชิง 1 ที่นั่งทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 133 ที่นั่งพรรคเพื่อไทยมีแนวโน้มชนะ 100 ที่นั่งช่วงชิง 27 ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์มีแนวโน้มชนะ 1 ที่นั่งช่วงชิง 1 ที่นั่งพรรครวมไทยสร้างชาติช่วงชิง 5 ที่นั่งพรรคพลังประชารัฐมีแนวโน้มชนะ 3 ที่นั่งช่วงชิง 15 ที่นั่งพรรคภูมิใจไทยมีแนวโน้มชนะ 22 ที่นั่งช่วงชิง 24 ที่นั่งพรรคก้าวไกลมีแนวโน้มชนะ 1 ที่นั่งช่วงชิง 7 ที่นั่งพรรคชาติไทยพัฒนามีแนวโน้มชนะ 1 ที่นั่งช่วงชิง 2 ที่นั่งพรรคชาติพัฒนากล้ามีแนวโน้มชนะ 4 ที่นั่งพรรคไทยสร้างไทยมีแนวโน้มชนะ 1 ที่นั่งช่วงชิง 2 ที่นั่งทางด้านของภาคใต้ 60 ที่นั่งพรรคเพื่อไทยช่วงชิง 1 ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์มีแนวโน้มชนะ 37 ที่นั่งช่วงชิง 14 ที่นั่งพรรครวมไทยสร้างชาติมีแนวโน้มชนะ 8 ที่นั่งช่วงชิง 6 ที่นั่งพรรคพลังประชารัฐมีแนวโน้มชนะ 1 ที่นั่งช่วงชิง 7 ที่นั่งพรรคภูมิใจไทยมีแนวโน้มชนะ 8 ที่นั่งช่วงชิง 7 ที่นั่งพรรคประชาชาติมีแนวโน้มชนะ 6 ที่นั่งช่วงชิง 4 ที่นั่งพรรคชาติพัฒนากล้าช่วงชิง 2 ที่นั่งทางด้านของกทม 33 ที่นั่งพรรคเพื่อไทยมีแนวโน้มชนะ 14 ที่นั่งช่วงชิง 9 ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์มีแนวโน้มชนะ 5 ที่นั่งช่วงชิง 2 ที่นั่งพรรครวมไทยสร้างชาติมีแนวโน้มชนะ 1 ที่นั่งช่วงชิง 3 ที่นั่งพรรคพลังประชารัฐมีแนวโน้มชนะ 1 ช่วงชิง 1 ที่นั่งพรรคก้าวไกลมีแนวโน้มชนะ 10 ที่นั่งช่วงชิง 9 ที่นั่งพรรคไทยสร้างไทยมีแนวโน้มชนะ 2 ที่นั่งช่วงชิง 2 ที่นั่ง ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนักผลสำรวจเนชั่นโพลอุ๊งอิ๊งชกข้ามรุ่นไล่ทุบบิ๊กตู่กระเจิดกระเจิงหลายพื้นที่คนไทยทั่วประเทศและคนในภูมิภาคต่างๆอยากให้ใครเป็นนายกมากกว่ากัน เครือข่ายจัดทำเนชั่นโพลเลือกตั้ง 66 ได้แก่ 1 มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช 2 ที่ประชุมประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการแห่งประเทศไทย 3 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ 4 คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ 5 มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี 6 สถาบันอนาคตศึกษาเพื่อการพัฒนา ภายใต้ความร่วมมือในงาน Road to the Future เลือกตั้ง 66 อนาคตประเทศไทย นำทัพโดยคุณฉายบุญนาค ประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เชษฐาทรัพย์เย็น ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช และผู้อำนวยการเนชั่นโพล ดร.มานะนิมิตมงคล เลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย เปิดแถลงข่าวถึงผลการสำรวจเนชั่นโพลเลือกตั้ง 66 รอบแรก ทั้งนี้ทีมทำโพลเนชั่นโพลเลือกตั้ง 66 ได้ทำการสำรวจครั้งที่ 1 ณ วันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมา ภายหลังจากตรวจสอบจำนวนตัวอย่างครบตามเป้าหมาย โดยมีข้อมูลและข้อสังเกตจากการสำรวจแบบ 8 ภูมิภาคและกทม 33 เขต ทีมลงพื้นที่สำรวจระหว่าง 7-12 เมษายน 66 ซึ่งหากโฟกัสไปที่คะแนนความนิยมที่คนในภูมิภาคต่างๆและคนทั้งประเทศอยากให้ใครเป็นนายกนั้น ผลปรากฏว่าโดยภาพรวมอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแรงดีไม่มีแผ่วอันดับหนึ่งในหลายพื้นที่ ในขณะที่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่อันดับกลางของตาราง โดยเมื่อนำอันดับและคะแนนของทั้งสองคนทั่วทั้งประเทศและภูมิภาคต่างๆมาเปรียบเทียบกันผลออกมาดังนี้ ทั่วประเทศอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรอันดับ 1 ได้ 33.81% ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอันดับ 4 ได้ 8.13% กรุงเทพอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรอันดับ 1 29.76% ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอันดับ 5 4.96% ภาคเหนือตอนบนอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรอันดับ 1 48.81% ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอันดับ 5 3.60% ภาคเหนือตอนล่างอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรอันดับ 2 25.74% ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอันดับ 4 6.76% ภาคอีสานตอนบนอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรอันดับ 1 48.07% ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอันดับ 5 2.43% ภาคอีสานตอนล่างอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรอันดับ 1 33.96% ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอันดับ 6 6.81% ภาคกลางและภาคตะวันตกอุ๊งอิ๊งอันดับ 2 30.06% ลุงตู่อันดับ 4 8.68% ภาคตะวันออกอุ๊งอิ๊งอันดับ 1 37.14% ลุงตู่อันดับ 5 6.85% ภาคใต้ 11 จังหวัดอุ๊งอิ๊งอันดับ 37.37% ลุงตู่อันดับ 1 26.02% 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรอันดับ 2 14.90% ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอันดับ 4 9.61% ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าของผลโพลที่สามารถทำนายผลการเลือกตั้งได้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bangkokbiznews.com และ nationtv.tv ครับ